สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับจิมมี่นะครับผมจากช่องมิตซูอินเตอร์นะครับวันนี้ผมมีรถสวยๆมาให้ดูอีกแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น GT Premium ขับสี่นะครับผมตัวนี้แบบแต่งเต็มระบบนะครับผมเรียกได้ว่าแต่งสีดำทั้งนั้นเลยเรียกได้ว่า super black เลยนะครับผม ผมจะพามาดูของแต่งนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผมมาดูกันที่ชิ้นแรกนะครับชิ้นแรกตัวนี้นะครับผมจะเป็นอักษร Mitsubishi Triton นะครับผมสีโครเมียมนะครับจะตัดกับตัวรถ สีดำเงานะครับผมถัดมานะครับจะเป็นสกู๊ปหน้านะครับผมตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมตัดด้วยสีดำด้านนะครับ จะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมถัดมาจะเป็นกระจังหน้าตัวนี้สีดำจากโรงงานมาแล้วนะครับผมอ่า แล้วก็ครอบตัว C ปกติแล้วจะเป็นสีโครเมียมตัวนี้เราครอบให้เป็นสีดำเงานะครับผมถัดมาจะเป็นตัวครอบไฟหน้าครอบไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้จะช่วยดูทำให้รถดูดุยิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ทั้งสี่จุดเลยนะครับผมจากโรงงานนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างบ้างดีกว่าครับผมว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ด้านข้างของตัวนี้นะครับผมจะติดตั้งนะครับซุ้มล้อ สีดำเงานะครับผมแบบหมุดนะครับขนาดหกนิ้วมาให้นะครับผมถัดลงมาด้านล่างนะครับผมทำไมผมถึงบอกว่าคันนี้เป็น super black นะครับตัวนี้เป็นล้อมาเวลนะครับผมกริดดำนะครับผมสังเกตดูตรงรอยกริดตรงนี้นะครับผมจะเป็นสีดำเงาอ่าสวยๆเลยนะครับผมมาพร้อมกับยางดีเซนติ all terrain นะครับผม อ่าถัดมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมจะเป็นคิ้วกันศาสตร์นะครับผมตัวนี้เราก็ติดตั้งให้ทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็ราวหลังคานะครับติดตั้งเพื่อความสวยงามตัวนี้เราก็ติดตั้งไปให้นะครับผม แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของเราจะเป็นสติกเกอร์นะครับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะครับผม อ่าคุณลูกค้าสามารถดีไซน์มาได้ว่าอยากได้สติกเกอร์ตัวหนังสือ เป็นชื่อใครนะครับชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อลูกตัวนี้เราก็ตัดสั่งทำให้ได้นะครับผมถัดมาอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมตัวนี้จะเป็น บันไดข้างเหล็กนะครับของแฮมเมอร์นะครับผมตัวนี้เวลาเปิดประตูนะครับผมจะมีไฟมาด้วยนะครับ อ่าแต่ตัวนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทรถนะครับคุณลูกค้า ถัดมาเรามาดูกันด้านหลังบ้างดีกว่านะครับผมด้านหลังตัวนี้ จะติดตั้ง roll bar นะครับของแฮมเมอร์ไปให้นะครับผม ตัวนี้จะเป็น roll bar แขนยาวของแฮมเมอร์นะครับมาดูกันที่ด้านหลังอีกอย่างหนึ่งนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้เราจะมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อยู่ที่ roll bar มาให้ด้วยนะครับผมอ่าถัดมาจะเป็นตัวครอบไฟท้าย ตัวนี้สีดำเงาเข้ากับเซ็ตกระจังหน้านะครับผมอ่าสวยๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะเป็น กันชนหลังของ Hamer นะครับผมเซ็นเซอร์เดิมอยู่ครบนะครับสี่จุดนะครับผมมาพร้อมไฟถอยนะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนเป็น แอล อี ดี นะครับผมอ่าที่ติดมากับกันชนนะครับ เป็น แอล อี ดี เลย สวยๆเลยครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ด้านในกันบ้างดีกว่าครับ มาอยู่กันที่ด้านในนะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกนะเป็นตัว จี ที Premium ขับสี่นะครับเราก็จะติดตั้งกล้องไปให้นะครับผมเซ็นเซอร์ต่างๆตัวนี้มีมาให้เหมือนตัว Athlete ขับสี่นะครับผมเบาะเป็นเบาะหนังจากโรงงานมี Paddle Shift มาให้นะครับผม จอเป็นแบบเดิมเลยก็คือรองรับ Apple CarPlay Android Auto ขนาดเจ็ดนิ้วมีปุ่มขับสี่มาให้นะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูเบาะที่นั่งแถวสองครับผม เบาะที่นั่งแถวสองตัวนี้เราก็จะมีผ้าคลุมรถให้นะครับผม แล้วก็ จะมี สายพ่วงแบตเตอรี่ให้นะครับหนึ่งชุดนะครับผมตัวนี้จะมีระบบหมุนเวียนอากาศภายในห้องโดยสารนะครับอย่างที่บอกเป็นตัวพรีเมียมขับสี่นะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ด้านหน้ารถเลยครับผมไปกันเลย เอาละครับผมมาอยู่กันที่ด้านหน้ากันแล้วนะครับผมสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับ จี ที Premium ขับสี่คันนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมอยากแต่งแบบไหน อยากได้ดีไซน์แบบไหนนะครับ ทักไลน์นะครับผมมาที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับเพื่อสอบถามข้อมูลและแคมเปญโปรโมชั่นนะครับยิ่งช่วงนี้ใกล้งาน Motor Expo เรายิ่งมีแคมเปญดีๆโดนๆมาให้คุณลูกค้ามากมายเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้จิมมี่มิตซูอินเตอร์ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ